สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ New Pajero Sport จี ที Plus นะคะ ทางเลือกใหม่ในราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ค่ะ พร้อมระบบปรับระดับลำแสงอัตโนมัติ มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ แบบสเปกตรัม แอล อี ดี ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยว และไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เสาอากาศแบบครีบฉลาม ล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ มาพร้อมคุณสมบัติอันครบครันและฟีเจอร์ยอดนิยมนะคะ ได้แก่ระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรี และปุ่มปิดฝาท้ายพร้อมล็อกรถ และจอภาพขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว มาพร้อมกับรีโมทและหูฟังอินฟราเรด เพื่อความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายต่างๆมากมายเลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ดาวเพียง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ พร้อมกับแถมฟรี Service Package ห้า ปีไปเลยค่ะ